Ooh, ah, ooh, ah, oh, oh. We grew and far apart, so who would have known?
โรบัสต้า มีข้อดีกว่า อาราบิก้าอยู่สองอย่าง
Thank God one place.
อย่างที่หนึ่งโรบัสต้าให้ผลผลิตเยอะกว่า อย่างที่สองโรบัสต้าให้ปริมาณคาเฟอีนเยอะกว่า สามเท่าของอาราบิก้า เอ่อในหนึ่งต้นเนี่ยถ้าหากว่าเราปลูกโรบัสต้ามันใช้ผลต้นห้าปีนะครับห้าปีห้าปีต้นห้าปีเนี่ยผลให้ผลผลิตถ้าเราดูแลเต็มที่เนี่ยผลผลิตอยู่ที่ประมาณต้นละห้ากิโลสาร เท่ากับ ประมาณสิบ สิบสามกิโลสิบสี่กิโล ลูกสุก ประมาณสิบห้ากิโลลูกสุกอะ เวียดนามเขาทำได้ถึงยี่สิบกิโลปัจจุบัน แต่บ้านเราเราเซท่า สิบห้ากิโล มีส่วนที่ทำได้และที่ชุมพร ต้นละสิบห้ากิโล คือข้อดีของมันแต่ว่าแต่ว่าอีกข้อนึงที่เราเสียเปรียบก็คือราคา โรบัสต้าราคาจะต่ำกว่าอาราบิก้าสามเท่าเหมือนกัน อย่างอาราบิก้าที่มันแพงสุดของโลกตอนนี้อยู่ที่ปานามากิโลละก็ประมาณแสนหนึ่ง ส่วนโรบัสต้าที่แพงก็อยู่ที่เอลซัลวาดอร์ก็อยู่ที่โลละสามหมื่น นี่คือความต่างเปรียบเทียบให้เห็น มันต่างกันสามเท่า แต่ว่าถ้าหารลบกันแล้วเนี่ยผลผลิตเราเยอะกว่าเขาสามเท่าอีกต่อต้น เยอะกว่าอีกสามเท่า ส่วนกาแฟอาราบิก้า หอมกว่า คาเฟอีนน้อยกว่า แต่ว่าการปลูกนี่ผลผลิตน้อยกว่าด้วย ราคาแพงกว่า ความต้องการสูง อาราบิก้านี่ความต้องการสูง แต่แต่แต่ก่อนคนทั่วไปคิดว่าโรบัสต้าเป็นกาแฟชั้นต่ำเขาไม่กินกัน ผมก็คิดอย่างนั้น ผมก็คิดอย่างนั้นว่าเขาไม่กินกัน แต่พอไปเจอกับแชมป์โลก เมื่อปีก่อนผมกลับบ้านปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเขาเขาทำหนังสือแล้วก็ก็แปลเป็นไทยให้ผมมาเล่มนึงลืมหยิบมาให้ดูอยู่ที่บ้าน ปีนั้นเขาได้แชมป์โลกที่อิตาลี เขาบอกว่า เขาใช้ โรบัสต้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาราบิก้าแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการผสม เพื่อที่จะเอากาแฟไปแข่ง เขาใช้โรบัสต้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าอยู่เข้าใจผิด ว่าโรบัสต้าเป็นกาแฟชั้นเลวชั้นต่ำ คนทำต่างหากที่ไม่เข้าใจ คนทำ ดังนั้น กาแฟ ดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่กระบวนการตั้งแต่ต้น จนถึงจนถึงจบ process ทีนี้ มาต่อกันที่ สายพันธุ์ต่อ ในโรบัสต้าเองเนี่ยมันก็จะมีพันธุ์พันธุ์ย่อยอีก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นเป็นสี่ห้าพันสี่ ประมาณห้าพันชนิด สายพันธุ์ย่อยมันอ่ะเป็นห้าพันชนิดอีก เพราะว่ากาแฟโรบัสต้าเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งต้นหนึ่งพัน หนึ่งต้นหนึ่งพันหนึ่งต้นหนึ่งพันมันผสมข้าม มันไม่เหมือนอาราบิก้า อาราบิก้าเนี่ยกระเทย ในต้นเดียวเนี่ยเป็นลูก ปลูกต้นเดียวเป็นลูก แต่โรบัสต้าปลูกต้นเดียวไม่เป็นลูก
อืม
อืมปลูกต้นเดียวไม่เป็นลูก นะครับทีนี้กาแฟเหมือนมันเหมือนมนุษย์อย่างนึงก็คือมันไม่ยอมทิ้งลูกมันยอมตายคาอกนี่แหละ มนุษย์เราเนี่ย กินอิ่มไม่อิ่มไม่รู้ถ้ามนุษย์แม่นะผมใช้ว่ามนุษย์แม่มนุษย์แม่เนี่ยจะกอดลูกแล้วให้ลูกกินนมจนมันยอมตายแต่ไม่เหมือนมนุษย์พ่อ มนุษย์พ่อต่างกัน <laughs> กาแฟก็เหมือนกันกาแฟเนี่ยยอมตายคาต้นนะลูกสุกคาต้นตายคาต้นไม่ทิ้งลูกไม่เหมือนมะพร้าวมะพร้าวนี่สมมุติว่ามันมันมันไม่ไหวแล้วมันจะสลัดข้อแล้วทิ้งลูก รักษาชีวิตมันแต่กาแฟไม่ กาแฟยอมตายคาต้น
ที่ดำๆที่เจอเมื่อกี้
ใช่ มันยอมตายคาต้น มันไม่ไม่ทิ้งลูก อ่ะ ส่วนกาแฟอาราบิก้าก็มีสายพันธุ์ย่อยหลักๆลงมาอีก เป็นเป็นร้อยเหมือนกัน เป็นร้อยชนิดเหมือนกัน อาราบิก้าเนี่ยสายพันธุ์เก่าแก่เขาเรียกว่าสายพันธุ์ทิบิก้า สายพันธุ์ทิบิก้า สายพันธุ์ทิบิก้าเนี่ยเอ่อ ปลูกที่ไหนมันก็เรียก ชื่อ ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ทิบิก้ามาปลูกที่อินโดนีเซียเขาจะเรียกว่าจาว่า ทิบิก้าไปปลูกที่จาเมกาเขาก็เรียกว่าบลูเมาน์เทน ทิบิก้าไปปลูกที่ เอ่อ เอ่อ เอธิโอเปีย ก็อาจจะเรียกเกชาเคยได้ยินไหมครับ
ไม่ใช่
เกชา
ไม่
ทิบิก้าไปปลูกที่ เอ่อ บราซิล เขาจะเรียกซันโตสซันโตส แล้วแต่ แล้วแต่การสร้างเรื่องราวขึ้นมา นั่นคือสายพันธุ์ส่วนสายพันธุ์อีกตัวนึงก็จะเป็น คาติมอร์ คาติมอร์ก็คืออาราบิก้าที่ที่เขาพัฒนาพันธุ์หรือพันธุ์ที่มัน ที่มันเหมาะกับ สมมุติว่าเขาเอาทิบิก้าไปปลูกไปปลูกที่เบตง แล้วมันปรับสภาพ ปรับสภาพให้เข้ากับพื้นที่เบตง อาจจะเป็นเบตงขึ้นมา อะไรประมาณนี้ครับ แล้วกาแฟอาราบิก้าบางที่เนี่ยมันสามารถปลูกระดับน้ำทะเลแค่ห้าเมตรสิบเมตรได้ อย่างเช่นพันธุ์คาทูรา หรือคาทุยคาเทียแล้วแต่เรียก ที่ปลูกที่ฮาวาย ถ้าเราสังเกตเห็นเกาะฮาวายใช่ไหมครับเกาะฮาวายเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีจาก
นั่นคือ
น้ำทะเลเท่าไหร่
บ้านเรา
แต่มันปลูกอาราบิก้าได้ดีระดับโลกเหมือนกัน เป็นคาทูรา
มันปลูกบ้านเราไม่ได้เหรอ
แต่บ้านเราปลูกไม่ได้
ความร้อนความชื้น
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันปลูกดีเป๊ะน่าจะได้
น่าจะปลูกได้นะมันระดับเดียวกัน
เกาะลันเกาะลันตาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ แต่ผมปลูกที่บ้านแล้วตายหมดเลยอาราบิก้ามาปลูกตายหมดเลย โรคราสนิมกินหมด
อืม
ความชื้น
แต่ที่เบตงเนี่ยอยู่มาสามสิบปีแล้วที่เขาปลูก ปลูกชุดเดียวกับที่ในหลวงเอามาปลูกที่ทันโตยังมีอยู่ อยากเห็นบอกผมเดี๋ยวพาไปดู
อาราบิก้า
อาราบิก้า เอาพันธุ์มาจากขุนวางมาปลูกที่เบตงที่ศูนย์วิจัยทันโตมีอยู่ต้นสวยด้วย ยังมีอยู่ยังเป็นลูกอยู่สามสิบปีก่อน ต้นยังมีอยู่ นะครับทีนี้อาราบิก้าเองเนี่ยความต้องการ ในสายพันธุ์นั้นๆเนี่ยมันมีพวก คาติโมคาทูราพวก ทิปิก้าอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะแยะไปหมด แต่ว่าในพื้นที่ ที่ปลูกเนี่ยมันต้องปรับ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นให้ได้ นั่นคือหลักๆสายพันธุ์ ทีนี้สองพันนี้เนี่ย <coughs> เมื่อเราเห็นความต่างของมันแล้วใช่ไหมครับว่ามันต่างกันยังไง ตลาดต้องการแบบไหน เรามาถึงที่กระบวนการในการในการเก็บ ในการเก็บเม็ดกาแฟ กาแฟหนึ่งต้นเนี่ย มันจะเป็นดอกออกมาประมาณ สี่ถึงห้า รุ่น สี่ถึงห้า รุ่นเราจะสังเกตเห็นที่ต้นมันสุกไม่พร้อมกันเห็นไหมครับมีสุกก่อนมีสุกหลังมีลูกยังเล็กอยู่ มันจะเริ่มออกดอกช่วงปลายเดือน ช่วงปลายช่วงต้นเดือนกรช่วงเดือนเอ่อออกดอกชุดแรกโรบัสต้าบ้านเราจะออกดอกออกดอกชุดแรกช่วงเดือนพฤศจิ พฤศจิธันวามกรากุมภาจนถึงมีนายังมีออกดอกอยู่บ้าง เหตุผลเพราะว่าบ้านเราฝนมัน มันเยอะ แล้วทีนี้ช่วงแล้งเนี่ยมันก็มันก็มีช่วงแล้งขาดตอนก็ยังมีอยู่ ทีนี้พอฝนมาปุ๊บกาแฟมันก็อั้นมันก็ออกดอก นี่เราบริหารจัดการยากหน่อยนึง ส่วนภาคใต้ แต่ชุดใหญ่ของมันจะออกดอกช่วงเดือนมกราคมไอ้ธันวามกรา ดังนั้นเมื่อมันออกดอกช่วงนั้นเนี่ยลูกมันจะเก็บได้ประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมไอ้ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา อยู่ประมาณนี้ นะครับ การเก็บกาแฟเนี่ย เราพูดถึงกาแฟคุณภาพนะ แหล่งผลิตกาแฟโรบัสต้าอันดับหนึ่งของโลก เป็นโคลัมเบีย ลาว ไม่ใช่ลาว โคลัมเบียกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย หนึ่งในสามเราเห็นว่าอยู่เอเชียเราสอง ลาวกับเอ้ยไม่ใช่เวียดนามกับ อินโด สองแหล่งเนี้ยอยู่ในเอเชีย อีกแหล่งนึงอยู่ที่อเมริกาใต้ อาราบิก้า อันดับหนึ่งอยู่ที่บราซิล อันดับสองอันดับสาม ลาวกับอินโดนีเซีย ทั้งอาราบิก้าทั้งโรบัสต้าเนี่ย สองกับสามอยู่ที่เอเชียเรานี่เองอยู่ใกล้ๆประเทศบ้านเรานี่เอง ที่ปลูกได้ดี อยู่ลาวอินโดเวียดนามย่านนี้แหละทั้งหมด นะครับ ดังนั้นที่จริงอินโดนีที่อินโดนี่เขาจะมีตลาดสหกรณ์ กาแฟ คนทั้งหมด จะไปขายที่สหกรณ์ แล้วสหกรณ์นี่เป็นคนจัดการขาย กาแฟออกไป กาแฟโรบัสต้ามีอยู่มีมีราคาอยู่ในตลาดหุ้นลอนดอน เป็นสินค้าเกษตรตัวเดียวที่มีอยู่ราคาอยู่ในตลาดหุ้นลอนดอน คือกาแฟ โรบัสต้า อาราบิก้าไม่มี โรบัสต้ามี ปัจจุบันราคาอยู่ที่กิโลละเฉลี่ยที่หกสิบห้าบาท ราคาตลาดโลกนะครับอยู่ที่หกสิบห้าบาทแต่ถามว่าตลาดโลกอยู่ที่ไหน ตลาดโลกก็อยู่ที่คนบริโภคไง เหมือนโรบัสต้าเรานำเข้า เมืองไทยนำเข้าตอนนี้นำเข้าอยู่หนึ่งในสาม เราผลิตได้แค่หนึ่งหนึ่งส่วนเรานำเข้าอีกสองส่วน แสดงว่าตลาดโลกอยู่ที่เมืองไทย ใช่ไหม เพราะผู้ใช้คือคือตลาดโลกตลาดโลกอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ เรานำเข้าอยู่ แต่ว่าเราเราซื้อจากเกษตรกรอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยกิโลละเก้าสิบบาท ซึ่งแพงกว่าราคา ตลาดตลาดโลกอยู่ ตลาดโลกที่ลอนดอนอยู่ที่หกสิบห้า แต่โรงงานอุตสาหกรรมที่เขาซื้ออยู่ที่ลงเก้าสิบบาท นั่นคือกาแฟตลาดทั่วไป นะครับทีนี้ มาถึงที่กระบวนการ การเก็บเกี่ยว กาแฟเมื่อกี้เราไปดูที่สวนแล้ว
Ooh, ooh, oh, oh.